สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อพี่อู๋นะ วันนี้พี่มาสอนเรื่องคลื่นนะครับ สำหรับเรื่องแรกเลยที่เราจะต้องเรียนกันก็คือ การแบ่งประเภทของคลื่น มีเกณฑ์ที่ใช้แบ่งอยู่สองเกณฑ์ก็คือ อาศัยตัวกลางหรือเปล่า กับทิศทางการสั่นของตัวกลางนะครับ เห็นเนาะ อาศัยตัวกลางเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทก็คือคลื่นโกลคลื่นกล กับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คุณสมบัติของคลื่นกลก็คืออาเติมลงไปนะ อาศัยตัวกลาง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะไม่อาศัยตัวกลาง ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างของคลื่นกล ที่น้องควรจะจำได้ก็คือ คลื่นเชือก คลื่นน้ำ แล้วก็คลื่นเสียง นะครับมีสามแบบ แล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีอยู่เจ็ดแบบที่น้องจำให้ได้ เดี๋ยวขยับช่องนี้ลงมาดีกว่า วิทยุไมโครเวฟใต้แดงแสงเหนือม่วงเอ็กซเรย์แกมมาอันนี้คือ คุณจะต้องให้ได้ทั้งเจ็ดแบบนี้แล้วก็จำลำดับให้ได้ด้วยเพราะว่าลำดับอันนี้ไล่ตาม พลังงานจากต่ำสุด ไล่ไปอย่างสูงที่สุด พลังงานของไมโครเวฟมากกว่าวิทยุใต้แดงก็มากขึ้นมาแสงก็มากขึ้นเหนือม่วงก็มากขึ้นมาเอ็กซเรย์มากขึ้นและแกมมามากที่สุด สำหรับรังสีใต้แดงนั้นน้องอาจจะงงว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะจริงมันก็คือ อินฟราเรด เหนือม่วงก็คือ ultraviolet คำว่า infra เนี่ยแปลว่าใต้ red ก็คือแดง ultra คือเหนือ violet ก็คือม่วง แล้วในแสงเนี่ย แสงมันมีเจ็ดสีใช่ไหมมันก็ไล่จากพลังงานต่ำที่สุดก็คือสีแดง ไปยังสีม่วงเนาะ เพราะฉะนั้นคลื่นที่มีพลังงานต่ำกว่าแสงสีแดงเขาก็เลยตั้งชื่อว่าใต้แดงหรืออินฟราเรดนะครับ คลื่นที่มีพลังงานสูงกว่าแสงสีม่วงก็เลยตั้งชื่อว่าอัลตราไวโอเลตหรือว่าเหนือม่วงนั่นเอง อย่าลืมนะอันนี้ไล่จากพลังงานต่ำสุด E ต่ำไล่มาเรื่อยตืดมาถึง E สูงที่สุด อ่ะท่องอีกสักรอบสิ วิทยุไมโครเวฟใต้แดงแสงเหนือม่วงเอ็กซเรย์แกมมาท่องไปอ่ะ ออกบ่อยมากบอกเลย confirm ว่าท่องไปนี่ไม่ผิดหวังจริงๆ เกณฑ์ถัดมาก็คือทิศทางการสั่น ของ อนุภาคตัวกลาง แบ่งเป็นสองชนิดก็คือ คลื่นตามขวาง กับคลื่นตามยาว คลื่นตามขวางคือ ตัวกลาง สั่นตั้งฉาก กับทิศ การเคลื่อนที่ ของคลื่น เห็นไหม มันหมายความว่าไงวะ ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามี เอ่อ ลูกบอลลอยอยู่ในน้ำนะฮะโฆษณาแบรนด์ แล้วมีเด็กคนหนึ่งที่เขา เอื้อมไปถึงไม่ถึงลูกบอลน่ะแต่ว่าเขาอยากจะเก็บลูกมาให้ได้ก็เลยปาขวดแบนลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นในโฆษณาก็คือว่าขวดแบนก็ถอยกลับมาหาเขาอย่างรวดเร็ว แล้วเขาก็ได้รับคำยกย่องชื่นชม แต่ความเป็นจริงนั้นถ้าเกิดน้องไปลองทำกับคลองข้างบ้านน้องเนี่ย น้องจะพบว่าลูกบอลอ่ะมันก็เคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงอยู่แค่นั้นมันจะไม่มีทางเคลื่อนที่กลับมาหาน้องนะครับ สาเหตุก็เพราะว่า คลื่นน้ำเนี่ยเป็นคลื่นตามขวางลูกบอลมันก็เลย สั่น ตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นคือคลื่นอ่ะเคลื่อนที่เข้ามาหาเราก็จริง แต่ว่า อันนี้คือทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น แต่ว่าบอลอ่ะมันสั่นในแนวอย่างเงี้ย ก็คือตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น อืม สำหรับคลื่นเชือกก็เป็นแบบเดียวกัน ถ้าสมมติว่า เรามีเชือกเส้นหนึ่งแล้วเราก็ผูกริบบิ้นไว้ตรงเนี้ย แล้วเราก็ สะบัดสะบัดมันเนี่ยเราจะพบว่าริบบิ้นตรงนี้มันจะเคลื่อนที่แค่ขึ้นลงขึ้นลงเท่านั้นในขณะที่คลื่นเนี่ย มันก็แผ่กระจายออกไป โอเคไหม นี่คือความหมายของคลื่นตามขวางก็คือสั่นขวางกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น ตัวอย่างมีสองอันคือ คลื่นน้ำ อันนี้คือคลื่นเชือก ส่วนคลื่นตามยาว เลื่อนช่องลงมา ตัวกลางสั่นขนานกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นครับ ก็เปลี่ยนคำว่าตั้งฉากเป็นขนานนะนะ ตัวอย่างคือคลื่นเสียง สมมุติว่าน้องพูดออกไปอย่างนี้นะก็อย่างเงี้ย โมเลกุลอากาศตรงหน้าน้องเนี่ยครับ มันจะสั่นกลับไปกลับมาในแนวที่ขนานกับทิศของคลื่นโอเคปะมันจะไม่ได้สั่นแบบคลื่นตามขวางแหละมันจะสั่นกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ในทิศที่ขนานกับการเคลื่อนที่ของคลื่นนะ อันนี้ วาดรูปให้ดูก็ได้ สมมติว่า นี่คลื่นเสียงปล่อยคลื่นเสียงออกไป โมเลกุลอากาศจะสั่นแบบนี้ และนี่คือทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น เดี๋ยวพี่วาดทิศการ สั่นของตัวกลางเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็ทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นเป็นสีน้ำเงินเราจะได้เห็นชัดๆ เห็นป่ะอันนี้สั่นขวาง อันนี้สั่นตามยาว ข้อควรระวังข้อควรระวัง เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปเนี่ย พลังงานจะถ่ายทอดไปพร้อมกับคลื่นนะครับ สมมุติว่าพี่ตะโกนเสียงดังมาก ไปจนถึง บ้านหลังข้างๆนะครับ พลังงาน ที่ถ่ายทอดไปกับคลื่นเสียงของพี่เนี่ยมันก็ไปถึงบ้านข้างๆด้วยแต่ว่า โมเลกุลอากาศที่อยู่ตรงหน้าพี่เนี่ย มันไม่ได้ถ่ายทอดไปถึงบ้านหลังข้างๆด้วยโมเลกุลอากาศมันก็ยังสั่นรอบๆตรงนั้นน่ะ เข้าใจปะ สิ่งที่ต้องการจะย้ำก็คือว่าเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปพลังงานถ่ายทอดไปพร้อมกับคลื่นแต่ตัวกลางสั่นอยู่กับที่ไม่ได้ไปพร้อมกับคลื่นนะ เติมลงไปว่าเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปพลังงานถ่ายทอดไปพร้อมกับคลื่นแต่ตัวกลางสั่นอยู่กับที่ อันนี้ก็ขอย้ำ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  นะเพราะหลายคนก็เข้าใจผิดกัน ตัวอย่างที่หนึ่งครับคลื่นใดต่อไปนี้อาศัยตัวกลาง คลื่นแสง เอ๊ะคลื่นแสงคุ้นๆคลื่นแสงเป็นหนึ่งในเจ็ดมหัศจรรย์ใช่ไหมครับเป็นหนึ่งในเจ็ดประเภทของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแสงก็เลยไม่อาศัยตัวกลาง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เขียนก็คือ ไม่อาศัย ตัวกลาง คลื่นเสียง อาศัยตัวกลาง คลื่นผิวน้ำมันก็อาศัยตัวกลาง ตัวกลางของคลื่นเสียงเนี่ยไม่ได้เป็นแค่อากาศอย่างเดียวนะเสียงก็วิ่งในของแข็งวิ่งในของเหลวได้ แถมยังวิ่งเร็วกว่าวิ่งในอากาศด้วย ตัวกลางอาจจะเป็นของแข็ง ของเหลว หรือก๊าซก็ได้ ตัวอย่างเช่น ชนเผ่าโบราณเนี่ยเขามีวิธีการที่จะรู้ว่ามีข้าศึกบุกมาหรือเปล่าโดยการเอาหูแนบกับพื้นนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยมันจะเดินทางมาตามพื้นที่เป็นของแข็งเนี่ยได้เร็วกว่าเดินทางมาตามอากาศ เขาจะรู้ก่อนถ้าเกิดเขาเอาหูแนบพื้นว่ามีข้าศึกกำลังจะบุกมาแล้วเนาะ คลื่นผิวน้ำอาศัยตัวกลางก็คือน้ำนั่นแหละ ตัวอย่างที่สอง มนุษย์อวกาศสองคนปฏิบัติภารกิจบนพื้นผิวดวงจันทร์ สื่อสารกันด้วยวิธีใดสะดวกที่สุด บนพื้นผิวดวงจันทร์เนี่ยไม่มีอากาศนะครับ ไม่มีอากาศเพราะฉะนั้นการสื่อสารด้วยเสียง ใช้ไม่ได้ เรามาดูช้อยกันเถอะหนึ่งคลื่นเสียงธรรมดาใช้ไม่ได้สองคลื่นเสียงอัลตราซาวด์ถามว่าเสียงอัลตราซาวด์มันเสียงไหมมันก็เป็นเสียงนั่นแหละก็เลยใช้ไม่ได้เหมือนกันคลื่นโซน่าครับโซน่าเป็นเสียงไหม อ่าเป็นเกร็ดน่ารู้ครับเกร็ดน่ารู้โซน่า โซน่าย่อมาจาก sound คือ ตัว O นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวย่อด้วย navigation and ranging นำทางโดยใช้เสียง โอ้ซึ่งซึ่ง ซึ่งชื่อเต็มของมันก็บ่งบอกว่ามันก็คือคลื่นเสียงดีๆนั่นเอง ซึ่งมันเป็นคลื่นเสียงที่ แบบ infrasonic หรืออัลตราโซนิกก็ได้นะครับ โซน่าเนี่ยเป็นได้ทั้ง infrasonic หรือ ultrasonic infrasonic คือ มีความถี่ ต่ำ เกินกว่า มนุษย์ได้ยิน infra แปลว่าต่ำใช่ไหม ultra คือ ความถี่สูงเกินกว่า มนุษย์ได้ยิน อันนี้ก็รู้ไว้ใช้ว่านะ ถามว่าทำไมต้องใช้ความถี่ต่ำเกินกว่ามนุษย์ได้ยินความถี่สูงเกินกว่ามนุษย์ได้ยินก็เขาไม่อยากให้มนุษย์ได้ยิน มันก็เลยใช้ได้ทั้งความถี่ต่ำๆก็ได้หรือความถี่สูงๆก็ได้ สรุปคือพูดมาตั้งยาวจะบอกว่าโซน่าคือคลื่นเสียง ดังนั้น choice หนึ่ง สอง สี่ตัดทิ้งตอบ choice สามซึ่งคลื่นวิทยุเป็นหนึ่งในเจ็ดมหัศจรรย์ที่เราเคยท่องกัน วิทยุไมโครเวฟใต้แดงแสงเหนือม่วงเอ็กซเรย์แกมมา วิทยุไมโครเวฟใต้แดงแสงเหนือม่วงเอ็กซเรย์แกมมาเข้าใจไหม อันนั้นแหละคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งไม่ต้องอาศัยตัวกลางดังนั้นไม่มีอากาศก็สื่อสารกันได้ ตัวอย่างที่สาม คลื่นกลตามยาวและคลื่นกลตามขวางถูกนิยามขึ้นโดยดูจากปัจจัยใดเป็นหลัก ตอบเลยข้อสองที่การสั่งของตัวกลางเนาะตัวอย่างที่สี่ถ้ากระทุ่มน้ำเป็นจังหวะสม่ำเสมอลูกปิงปองที่ลอยอยู่ห่างออกไปจะเคลื่อนที่อย่างไร ลูกปิงปองจะเคลื่อนที่ยังไงคลื่นผิวน้ำเป็นคลื่นตามขวางถูกปะเพราะฉะนั้น อนุภาคตัวกลางก็คือน้ำเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ตั้งฉากกับที่การแผ่ของคลื่นซึ่งน้ำเคลื่อนที่ยังไงไอ้ลูกปิงปองที่วางอยู่บนน้ำก็ต้องเคลื่อนที่ตามน้ำ ถ้าเกิดน้ำเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลูกปิงปองก็เคลื่อนที่ได้แค่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง อืมก็เหมือนกับไอ้ตัวอย่างขวดแบรนด์ที่พี่บอกนั่นแหละ คำตอบก็คือลูกปิงปองจะเคลื่อนที่ขึ้นลงอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตอบช้อยสาม โอเคปะไม่เขียนแล้วนะ ข้อห้าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเกิดขึ้นตามยาว เป็นคลื่นที่อนุภาคของตัวกลางมีการสั่นในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่ของคลื่น อ่ะถูกเลย ข้อสอง เป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ไปตามแนวยาวของตัวกลาง เฮ้ยเหมือนจะใช่ว่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ก็ได้ว่ะ ตัวอย่างเช่นว่า มันมันจำเป็นที่ว่าต้องเคลื่อนที่ไปตามแนวยาวของตัวกลางคือสมมุติว่า นี่อืม เอาอะไรดี สมมติว่ามีปากกาอืมมีปากกาแท่งนี้ก็ได้อะ แล้วพี่ก็ตะโกนใส่ปากกาอย่างนี้ว่า เสียงมันก็เคลื่อนที่ผ่านด้านนี้ไปก็ได้ปะวะคือไม่จำเป็นจะต้องเคลื่อนที่ตามแนวยาวของตัวกลางปะ เออเสียงเป็นคลื่นตามยาวนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องเคลื่อนที่ไปตามแนวยาวของตัวกลาง นะ ข้อสามเป็นคลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ฮะ อาศัยสิอย่างน้อยก็ต้องมีอากาศป่ะ สี่เป็นคลื่นที่ตัวอนุภาคตัวกลางมีการสั่นได้หลายแนวไม่ได้ครับ สั่นได้แค่ในแนวขนานกับการเคลื่อนที่ของคลื่นเท่านั้น ตัวอย่างที่หก ข้อสอบต่อไปนี้เป็นชุดคำถามชุดละสามข้อสองคะแนนซึ่งในแต่ละชุดต้องทำถูกทั้งสามข้อจึงจะได้คะแนนสองคะแนน เป็นข้อสอบที่เอาไว้วัดว่าคุณไม่ได้มั่วจริงๆอ่ะเพราะถ้าเกิดคุณรู้ใน เรื่องเดียวกัน คือสามข้อนี้มันจะวัดเรื่องเดียวกันหมดถ้าเกิดคุณรู้เรื่องนี้จริงๆเนี่ยคุณต้องตอบทั้งสามข้อนี้ถูกหมดโอเคก็ถือเป็นข้อสอบที่โอเคใช้ได้ หนึ่งเมื่อเปิดให้ลำโพงทำงาน อนุภาคของฝุ่นที่อยู่ด้านหน้าลำโพงจะเคลื่อนที่อย่างไรได้ข่าวว่าพี่เพิ่งวาดรูปให้ดูไปเมื่อต้นชั่วโมงใช่ไหมข้อนี้ ฝุ่นจะสั่นไงครับฝุ่นจะเคลื่อนที่พร้อมกับคลื่นหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม ฝุ่นจะเคลื่อนที่ กลับไปกลับมา สั่นอยู่รอบที่เดิม สั่นไปมาในระดับครับตอบข้อสาม เหตุผลสำหรับคำตอบข้อหนึ่งคือ หนึ่งพลังงาน เสียงขึ้นตามยาวดิเนาะตอบข้อสี่จบ สามคลื่นเสียงเป็นคลื่นชนิดใด ถ้าน้องตอบข้อหนึ่งข้อสองได้ แล้วตอบข้อสามไม่ได้นี่แปลว่าอะไร ขึ้นตามยาวครับตอบข้อหนึ่งโอเค ตัวอย่างที่เจ็ดในการเคลื่อนที่แบบคลื่นนั้นพลังงานจากการสะบัดปลายเชือกด้านหนึ่งจะถ่ายทอดไปยังปลายเชือกอีกด้านหนึ่งได้แสดงว่า เป็นอะไรที่พี่ให้จำแต่ แรกเลย <laughs> ก็คือพลังงานถ่ายทอดไปพร้อมการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับ เหมือนที่พี่บอกว่าที่ถ้าพี่ตะโกนไปถึงบ้านข้างๆพลังงานเสียงก็ถ่ายทอดไปถึงบ้านข้างๆเหมือนกัน แต่ว่าโมเลกุลอากาศที่อยู่ตรงหน้าพี่เนี่ย แม้ว่าพลังงานเสียงจะถ่ายทอดไปถึงบ้านข้างโมเลกุลอากาศที่ตรงหน้าพี่มันก็สั่นแค่ตรงหน้าพี่เนี่ยสั่นรอบๆเนี่ยแค่นั้นโอเคป่ะ ต่อไปคุณสมบัติของคลื่น เรามาค่อยๆดูไปทีละอย่างกันเถอะ อย่างแรกเลยก็คือ อย่างที่หนึ่งคือ amplitude amplitude คือแรงกระจัดที่มากที่สุดจากตรงกลาง ก็คือนี่ หรือไม่ก็นี่ อ๋อลืมบอกไปว่า นี่คือสันคลื่น นี่คือท้องคลื่น โอเค เขาก็เลยบอกไว้ว่าการกระจัดที่มากที่สุดจากตรงกลางก็คือขนาดของสันคลื่นหรือว่าขนาดท้องคลื่นเท่ากัน ต่อไปความยาวคลื่น ความยาวคลื่นคือระยะห่างระหว่างสันคลื่นถึงสันคลื่นก็คือนี่ถึงนี่ หรือว่าท้องคลื่นถึงท้องคลื่นก็ได้ หน่วยเป็นเมตร ความเร็วคลื่น ก็นิยามความเร็วทั่วไประยะทางที่เคลื่อนที่ไปหารด้วยเวลา คาบคือเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งหนึ่งหนึ่งครบหนึ่งลูกคลื่นหนึ่งลูกคลื่นหมายความว่าไงก็คือหนึ่งความยาวคลื่นนั่นแหละ ความยาวคลื่นนี่วัดได้ยังไงบ้างนะ ว่าจากสันคลื่นถึงสันคลื่นก็ได้ว่าจากท้องคลื่นถึงท้องคลื่นก็ได้ หรือจะวัดจากไอเนี่ยถึงไอเนี่ยก็ได้ มันก็เท่ากันถูกไหมก็คือแลมด้าก็เถิบมาทางเนี้ย เนาะ ดังนั้นแล้วในรูปนี้ มีสองลูกคลื่นลูกนี้มีสองลูกคลื่นก็คือ อันนี้หนึ่งอันแล้วก็อันนี้หนึ่งอัน เคลื่อนที่ผ่านจุดหนึ่งหนึ่งไป ได้หนึ่งลูกคลื่นพอดีหมายความว่าไงหมายความว่างี้ครับนี่คือนี่คือจุดหนึ่งหนึ่งนะ เคลื่อนที่ผ่านไปได้หนึ่งลูกคลื่นก็คืออย่างนี้ตืดอ่านี่ผ่านไปแล้วหนึ่งลูกคลื่น หรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งลูกคลื่นแบบนี้ก็ได้จุดนี้ใช่ไหม เริ่มจากอะไรสันคลื่น เคลื่อนที่ผ่านไปหนึ่งลูกคลื่นก็คือ มาถึงสันคลื่นอีกอันหนึ่ง อืม ก็ถือว่าผ่านไปหนึ่งลูกคลื่นเหมือนกัน ความถี่ ออกเดี๋ยวหน่วยของคาบคือวินาทีต่อลูกคือหมายความว่า คลื่นเคลื่อนที่ผ่านไปหนึ่งลูกเนี่ยหรือว่าหนึ่งความยาวคลื่นเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เห็นไหมหน่วยเป็นวินาทีต่อลูก อีกอันหนึ่งคือความถี่ความถี่คือจำนวนลูกคลื่นที่ผ่านตำแหน่งหนึ่งหนึ่งบนผิวน้ำในเวลาหนึ่งวินาที คือเราจับเวลาว่าหนึ่งวินาทีเนี่ยผ่านไปได้อย่างเงี้ยกี่กี่ลูก หน่วยก็คือลูกต่อวินาที โอเคป่ะ สูตรสำคัญคือ F เท่ากับหนึ่งส่วน T มันก็แน่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าหน่วยของ T คืออ่ะดูตารางหน่วยของ T คือวินาทีต่อลูกหน่วยของ F คือลูกต่อวินาที มันมันก็กลับเศษกลับส่วนกันนั่นแหละ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งคือ v เท่ากับ f lambda อยากรู้ไหมครับว่ามันมายังไงที่มามันง่ายมากเลยนะ v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหมครับ s ในที่นี้เราให้เป็นหนึ่งความยาวคลื่น เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เป็นหนึ่งความยาวคลื่นก็คือคาบถูกป่ะ จบแล้วหนึ่งส่วนคาบคืออะไรครับหนึ่งส่วนคาบคือความถี่ เย่พิสูจน์ได้แล้ว นะครับจริงๆมันก็มาจาก v เท่ากับ s ส่วน t แบบพื้นฐานธรรมดาแหละ ตัวอย่างที่แปด คลื่นขบวนหนึ่งมีระยะห่างระหว่างยอดคลื่นที่อยู่ติดกัน คือ สิบหกเมตร มีความเร็ว แปดเมตรต่อวินาที คลื่นนี้จะเคลื่อนที่ผ่านจุดจุดหนึ่งนาทีละกี่ลูกคลื่น โอ้ข้อนี้ก็ไม่ใช่ง่าย อ่ะตอนนี้เรารู้อะไรครับระยะห่างระหว่างสันคลื่นถึงสันคลื่นหรือในโจทย์เขาเรียกว่ายอดคลื่นถึงยอดคลื่นก็คือแลมด้า รู้แลมด้ารู้ v หา f ได้จาก v เท่ากับ f แลมด้านะครับ v สิบ v เป็นแปดเออ f เท่าไหร่ไม่รู้แหละแลมด้าเป็นสิบหก f ก็เป็น ศูนย์จุดห้า f หน่วยเป็นอะไรครับ f หน่วยเป็นอะไร f ก็คือ ลูกต่อวินาทีใช่ไหม อ่ะทบทวนทบทวน t หน่วยเป็น วินาทีต่อลูก f ก็หน่วยเป็นลูกต่อวินาที สำหรับคนที่ สับสน คือ t เนี่ย มันก็คือ time นั่นแหละก็หน่วยเป็นวินาทีไม่น่าจะสับสนแล้วล่ะ ส่วนกลับของ t คือ f เพราะฉะนั้นวินาทีก็ต้องกลับลงไปอยู่ข้างล่าง f เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลูกต่อวินาที แปลว่าหนึ่งวินาที เคลื่อนที่ไป ศูนย์จุดห้า ลูก หนึ่งนาที เคลื่อนที่ไปกี่ลูกครับ ก็คือหกสิบคูณเข้าไป สามสิบลูกจ้าตอบ ข้อเก้า ลูกบอลลูกหนึ่งตกลงน้ำและสั่นขึ้นลงหลายรอบ ทำให้เกิดคลื่นผิวน้ำแผ่ออกไปรูปวงกลมผ่านไปสิบวินาที อันนี้คือที่เวลาทีกับศูนย์จุ๊บ คลื่นยังเป็นจุดอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปสิบวิ ไอจุดนี้กลายมาเป็นวงซะแล้วใช่ไหม ซึ่งนี่คือตำแหน่งตอนแรกนี่คือตำแหน่งตอนหลัง มันแผ่ไปได้ยี่สิบเมตรนะครับ โดยมีระยะห่างระหว่างสันคลื่นที่ติดกันเท่ากับสองเมตร อันนี้คือคลื่นน้ำที่มองจากข้างบนเนาะถ้าเกิดมองจากข้างๆเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันดีซึ่งระยะสองเมตรที่เขาบอกมาก็คือ นี่ lambda กับสองเมตรนั่นแหละ ทีนี้ยี่สิบเมตรสิบวินาทีบอกเพื่ออะไร บอกมาเพื่อ บอกความเร็วของคลื่นลองแบบอ้อมๆนะครับเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไปได้ยี่สิบเมตรในเวลาสิบวินี่ ความเร็วก็คือยี่สิบเมตร สิบวิสองเมตรต่อวิ อืม lambda เท่ากับสองเมตรเพราะฉะนั้น เราหา F ได้จาก V เท่ากับ F lambda F เท่ากับ V ส่วน lambda เท่ากับสอง เมตรต่อวิส่วนสองเมตรก็คือหนึ่ง หน่วยเป็น ต่อวิหรือวินาทีกำลังลบหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันก็คือ ลูกต่อวินั่นแหละ หรือว่า อันนี้ก็สมมูลกับหน่วย เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ตอบเลยหนึ่งเฮิร์ตซ์ ช้อยสอง